ได้มาไลฟ์สดนะคะก็สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะเป็นหวัดน,นะคะแล้วก็หูอื้อมากนะคะหูอื้อมากเลยนะคะแต่ก็อยากไลฟ์สดอยากสวดมนต์ให้ทุกคนได้ฟังด้วยกันนะคะอิมินาสกาเรณนะพุทธังอภิภูทธยาณ์อิมินาสกาเรณนะธรรมังอภิภูทธยาณ์อิมินาสกาเรณนะสังฆังอภิภูทธยาณ์ อาเดหังสัมมาสัมพุโทโธพระวาผุ้ทังพระกวาตังอภิวาทีนี้นะนะค สวากาโตพระกบตาธโมทำหนังนมัสสามิ Jamie, สุปฏิปันโนพระกบโตสาวกสังโฆสังฆังนังมิวันธามิพุทธังสัพพเมโทสังฆรมเปมิพันเตวันธามิธำหมังสัพพเมโทสังฆรมเปมิพันเตวันธามิสังฆังสัพพเมโทสังฆรมเปมิพันเตปานาปิตาตาเวรมณีสิกขาปัฏฐานสมาธิมิอทินาฐานาเวรมณีสิกขาปัฏฐานสมาธิยามิ การมีสุนิชาจราเวรมนีส er ิกขาประทังสมาธิยานิหมุสาวาทาเวรมนีสิกขาประทังสมาธิยานิสุรามีระยะมาชปมาณตขานาเวรมนีสิกขาประทังสมาธิยานิหายแฝกนะใจแฝกนะฮะแบ๊กๆไปนิดนึงนะคะวันธรรมิพุทธังสัพเมโทสังธรรมะธรมิพันเตวันธรรมิธรรมังสัพเมโทสังธรรมะธรมิพันเตเต ปานาปิตาตาเวรมณีสิกขาประทังสัมมาทิยามิอธินาทานาเวรมณีสิกขาประทังสัมมาทิยามิตาเมสุนิชา,า,วา,าเวรามณีสิกขาประทังสัมมาทิยามิสารัญชังสาเสนังสัพันธุณติตังปาริตานุภาโวสัทารคันตุเตปาริตาวา นามิตาสัพมิตาภัทันตาอาวิขิตาจิตตาปริตังพนันตุสัพเค迦เมจารูเปคิริศิขระดัเตจันตาลิเควิมานีทีเปรัเทจักามีตาร้วนะค้าหาเนเคหวะวัตูมหิเตเตภูม,มาจายันตุเทวาชาลัทาลาวิสเนยาคขขันทัพพาาคาติทันตาสันติเกยัง โมนิวะระจะนางสาโตเมสุนันโตธรรมสนาวกาโลอะยัมพะทันตาธรรมสนาวกาโลอะยัมพะทันตาธรรมสนาวกาโลอะยัมพะทันตานโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิตุเตยมปีพุทธังสารนังคัจฉามิตุเตยมปีธัมมังสารนังคัจฉามิตุเตยมปีสังฆังสารนังคัจฉามิตะเตยมปีพุทธังสารนังคัจฉามิตะเตยมปีธัมมังสารนังคัจฉามิตะเตยมปีสังฆังสารนังคัจฉามิอิติปิโสภะภาวะ อรหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณาสามปันโนสุขาโตโลกัวิทโทนุตโตโรปุริส,ส,รทสัทธมรมสาเิสัตถาเทวมนุสานาะพุธโธพะคะวาติสวาคาโตะพะคะวาตาธโมสันทิทิโกอากาลิโกเอปัสิโกโอปนญยิโกปาจาาัจจต,ตังวิทตาโพนิูหิติ สุปฏิปนโนพระควโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปนโนพระควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปนโนพระควโตสาวกสังโฆสามีจ pues <Mm ิตปฏิปนโนพระควโตสาวกสังโฆยาติทางจตาริปุริส nah, ยุคานิอ <được Felix> <for skill> ัฏฐปุริสภุคลาเอสภักขวโตสาวกสังโฆอหุเนโยปาหุเนโย รันโยอนุตตรังภุมิโลกาสติสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะนะคะ,ส,ส,คะส่วนโมดูลแล้วก็ไม่ได้ทักทายต้องขออภัยด้วยนะภาหุงสหันสมาพินิมิตาสาอุรันตังทีเลขะลังอุทิตโครและตะเสนามารังทานาทิธรรมวิทินาชิตวามุนินโทตันเดจะสาพวัตุมีชยมังคาลานี้มาราติเรกมะพิยุชิตสัพร,รันติง โลัมปนาละวะกะมะขะมะทายะขังขันตีสุทันต์อิทินาจิตวามุนินโทตันเตจสาภวัตตุเมชยมังฆาลานี้นาราคิริงคชาวรังอติมาตภูตังทาวกิกจักกะมาสนีวสสุทารุนันตังเมตตมพุเสกวิทินาจิตตวามุนินโทตันเตจสาภวัตตุเมชยมังฆาลาน้ อุคิตตักขัดธรรมติหัตถัสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังขะตัมโนชิตวามุนินโทตันเตจะสสาปวัตตุมีชัยมังคลานิกัตวานะกัตถมุธลังอิวะคับพิยาจิจายาทุทาวัจฉนังชนะก,กายะมันเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเจะสาพวัตุมชย,ยมังคาลานี้สัจจังวิหายามติสัจจะวาฏเกตุงวาทาพิโรปิตามนานังอติอันนภูตังปัญญาปทีปัชริโตจิตวามุนินโทตันเดจะสาพวัตุเมชยมังคาลลานี้นันโทปนันท้าผู้จะทางวิุทธทางไม่เหติทิง,ทงปุณเตนะเทระผู้จาเทนะธ้ามาปยันโตอิทูะเทสะวิทนาจิตวามุนินโท ตันเดจสากภวตุมีชยมังคลานิทุกขาห้าทิทิผู้จะเขนะสูห้าธาหะทางเัมมังวิสุทธิชุทธิมิตรป,ปกาพิฐานางังยานาคเทนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเดจะสากภวตุมีชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอันกตาโย ο. วาจโนทินาทินีสารเตมตันตี เหตาวานะเนกาวิวิธานิจุปทาวานิโมขังสุขังอธิคมยะญาโรสุปันโยมหาการุณีโกนาโถเหติยาสัพป,ป,ปานินางปุเรตาวาปารมีสภพป,ปะโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโอนตุเมชยมังทะลังชย,ยันตโตโพธิยาโมเรัพปปยานาังนันทิวัตโนเอวังตาวาันโชยมังคะเล อาปะราชิลังเกสีเสเสเกสถาพุทธานังอาคับปโตปโมทติสุนักตังสุนขังสุปะาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหโตจากสุยทางพรมะจาริสุปัทขินังกายะกรรมังวจากรรมังปทักคินังปัทขินังมโนกรมมังปณีทิเตปัทขินาปัทขินากัตวานะราพันธันเถปัทคิเน พวตุสาพมังรักขันตูสะปเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทีพระวันตุเมพรวตุสะพมังรักขันตูสะปเทวตาสัพพรธมานุภาเวนะสัทธาสุทีพระวันตุเมพวตูสะพมังรักขันตูสะปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทีพระวันตูเม ับสวัสดีทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากมากเลยค่ะนะคะขอบคุณนะคะผ่านมากันหลายท่านนะคะแม่บุตรไม่ได้ทักทายนะคะอขออภัยอย่างยิ่งเลยนะคะกําลังสวดมนต์อยู่นะคะทุกคนนะคะแล้วก็อาการหวัดนีก็ไม่หายเลยนะคะไม่รู้จะทำยังไงนะคะนะวันนี้ก็ซื้อขิงนะคะขิงสดนะคะมาชงาจะมาชงทานกับน้ําผึ้งนะคะก็จะลองดูนะเผื่อว่ามัน ละลายเสมหะนะคะรู้สึกนี้ถ้าถ้าแบบไอแล้วก็หรือว่าก้มนะคะก้มล้างถ้วยล้างจานเนี่ยโอนะคะหายใจแทบไม่ออกเลยนะคะอืมขนาดไม่ได้เคยทานพวกแบบยาลดน้ำมูกนะคะถ้าถ้าทานยาลดน้ำมูกไม่รู้ไม่ทราบว่ามันจะแน่นจมูกสักแค่ไหนเนาะนะคะอ่านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสุชาดีนะสวัสดีค่ะนะอ่า แน่นจมูกครับจมูกมากมากเลยนะคะนะแต่ก็พยายามนะถ้าเราไม่สวดมน์นะยิ่งแบบไม่ได้อะไรเลยนะปอดเราก็จะไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ใช้พลังเลยเนะี่ยมันก็ยิ่งยิ่งแบบแย่ไปใหญ่เนาะนะล uh huh. ำพังจะออกกําลังกายนะก็วัยนี้แล้วเนาะวัยห้าสิบเนี่ยไม่รู้จะออกกําลังกายท่าไหนแล้วนะ uh huh. เหมือนปอดเราไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะทุกคนนะแป๊บเดียวหอบแป๊บเดียวหอบนะคะอ uh huh. นะะอ่า uh huh. ก็ผลผลข้างเคียงก็น่าจะหนึ่งนะก็มาจากกรรมพันธุ์ด้วยนะ,ะกรรมพันธุ์แม่บุตรก็เป็นคุณยายเนาะคุณแม่นะก็เป็นหออหืดนะอืมเป็นปอดบวมนะปอดบวมเนะออถรงลงปองเลยนะอะนะก็เคยฟังคุณหมอบอกว่าถ้าถ้าโรคนี้ถ้าส่วนมากก็จะเป็นตามกรรมพันธุ์นะคะ,ะ,ะ,ะก็ยังห่วงลูกชายอยู่นะเพราะว่า ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะเขาเป็นอหอบหืดเป็นถุงลมอหอบหืดปอดหักเสษปอดวมนะคะอืตั้งแต่แรกคลอดเลยนะคะก็ยังห่วงนะคหนาหนาวๆอย่างงี้ด้วยนะโอ้หนาวๆน,นี่หนักเลยนะคะทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณสําหรับการกดไลค์นะคะนะคะก็ดูแลตัว